สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้จะเป็น EP แรกของหนังสือที่ชื่อว่า Home with God นะครับ ซึ่งเป็นผลงานของ นีล โดนัล วอลส์ สำหรับผู้ที่ไม่รู้จัก นีล โดนัล วอลส์ มาก่อน เขาคือคนที่เขียนหนังสือ Conversations with God หรือสนทนากับพระเจ้า ที่ปัจจุบันในเมืองไทยเรามีแปลไว้ตั้งแต่เล่ม 1 ถึงเล่ม 3 นะครับ สำหรับเล่มที่ 4 ของ Conversation with God ก็มีอยู่ในช่องผมแล้วนะครับ สามารถไปรับชมได้ผ่านทาง playlist ที่ชื่อว่า Conversation with God Book 4 นะครับ ในเล่มนี้ชื่อว่า Home with God อันที่จริงแล้วก็จะเป็นเหมือน Conversation with God เล่มที่ 5 นั่นเองล่ะครับ EP ที่ 1 นี้จะเป็นการนำบทนำและบทที่ 1 มารวมไว้ด้วยกัน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มฟังกันได้เลย Home with God ผลงานของ นีล โดนัล วอลส์ บทนำ นี่คือบันทึกบทสนทนาอันศักดิ์สิทธิ์แบบคำต่อคำ เป็นบทสนทนาอันเกี่ยวกับการกลับบ้านกับพระเจ้า นี่จะเป็นองค์สุดท้ายของผลงานที่มีเนื้อหาใกล้เคียง 3,000 หน้า ผ่านหนังสือ 11 เล่มที่สัมผัสกับทุกแง่มุมของชีวิตมนุษย์ บทสนทนาในครั้งนี้ได้สำรวจหลายพื้นที่ในประสบการณ์ของมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้งกว่าครั้งไหนๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความตายและชีวิตต่อจากนั้น ถึงจุดหนึ่ง บทสนทนานี้จะนำทางไปสู่เขตแดนที่ไกลกว่าทางจิตวิญญาณ นั่นคือจักรวาลวิทยาของสรรพชีวิต ซึ่งจะพาไปให้เห็นถึงความเป็นจริงสูงสุดในเชิงอุปมาอุปไมย มันจะเปิดเผยวัตถุประสงค์ของการมาเกิด ผ่านรูปแบบของภาษาในวิถีที่สามารถเข้าถึงได้อย่างเรียบง่าย หนทางที่มนุษย์จะได้รับความเบิกบานอันเป็นเลิศ ธรรมชาติของเส้นทางอันจะทำให้มนุษย์ได้รับความเบิกบาน เป็นวิธีการเพื่อเข้าถึงความเบิกบาน และจุดหมายอันแสนพิเศษในการเดินทางครั้งนี้ จุดหมายที่ไม่ได้เป็นจุดจบแต่ประการใด แต่จะเป็นประสบการณ์ของการเปลี่ยนผ่านอันเกี่ยวเนื่อง มีคำอธิบายเต็มรูปแบบเกินกว่าจินตนาการ บทสนทนาจะเป็นไปแบบวงกลม มันจะเคลื่อนไปข้างหน้าในแบบเกลียวที่หมุนวน สู่สถานที่ใหม่อันแสนอัศจรรย์ อันไม่เคยถูกอธิบาย หรือเคยได้รับการจินตนาการมาก่อน แล้วเวียนย้อนกลับมาที่เดิม เพื่อให้แน่ใจในการสำรวจครั้งใหม่ อันจะเปลี่ยนแปลจิตบนพื้นฐานที่หนักแน่น หากคุณสามารถอดทนกับเล่มนี้จนจบลงได้ ชีวิตของคุณจะได้รับของขวัญอันงดงาม ข้อความจากหนังสือกลับบ้านกับพระเจ้า อาจเป็นหนึ่งในสารที่มีความหวัง และเป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่มนุษย์จะเคยได้รับ มันสำคัญสำหรับคุณที่ต้องเข้าใจว่าคุณได้มาอ่านบทสนทนานี้ได้อย่างไร หากคิดว่าสิ่งนี้คือความบังเอิญนั่นเท่ากับคุณได้พลาดความยิ่งใหญ่ที่กำลังปรากฏในตอนนี้ วิญญาณของคุณเองได้นำพาคุณมาสู่บทสนทนานี้เช่นเดียวกับทุกบทสนทนาทั้งหลายก่อนหน้าไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตามมันได้ประดิษฐ์เนื้อหาเหล่านี้ต่อหน้าต่อตาของคุณ สถานการณ์นับไม่ถ้วนก่อนหน้าได้เชื่อมต่อกันในวิถีในเวลาที่แม่นยำเพื่อดึงคุณให้เข้ามาสู่ถ้อยคำที่พบในตอนนี้อย่างนิ่มนวล มีเพียงแค่พระวิญญาณอันพิสุทธิ์เท่านั้นที่จะรังสรรค์เหตุการณ์อันไม่เป็นการขัดขืนแบบนี้ได้ หากคุณเข้าใจเรื่องนี้ได้แจ่มชัดคุณจะได้ยินถ้อยคำทั้งหลายในวิธีที่ต่างออกไป คุณถูกพามาที่นี่เพราะจักรวาลเข้าใจสิ่งที่คุณโหยหาและร้องขอคำตอบกับทุกคำถามที่มนุษย์เคยกังขาจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนี้กันแน่และอะไรจะเกิดต่อไปเมื่อชีวิตสิ้นสุดลง พวกเราจะกลับมาพบกับบุคคลอันเป็นที่รักที่จากไปก่อนหน้านี้หรือไม่ จะมีพระเจ้ารอต้อนรับเราอยู่ที่อีกฟากหรือเปล่า มันมีสิ่งที่เรียกว่าวันพิพากษาจริงๆไหม เราจะประสบกับคำสาปแช่งไม่จบไม่สิ้นหรือเปล่า เราจะได้ไปอยู่บนสวงสวรรค์ไหน เราจะมีโอกาสจะรู้สิ่งที่เกิดหลังความตายหรือเปล่า และมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การจะตอบคำถามเหล่านี้ได้จำเป็นต้องใช้การปฏิบัติปริมาณมหาศาลในการเป็นมนุษย์ เราจะใช้ชีวิตต่างออกไปไหมหากได้รับคำตอบซึ่งผมคิดว่าพวกเราจะทำแบบนั้น เราจะหวาดกลัวน้อยลงไหมหากเราใช้ชีวิตตามที่ตั้งใจเอาไว้คือไร้ความหวาดกลัวและเปี่ยมด้วยความรัก หากเรามีความกลัวตายน้อยลงผมเชื่อว่าคำตอบก็คือใช่แล้ว ผมรู้สึกเจ็บปวดใจเมื่อได้รู้ว่าหลายคนรู้สึกหวาดกลัวเมื่อใกล้ที่จะเดินทางไปสู่โลกหน้าโดยไม่เอ่ยอะไรเกี่ยวกับโลกที่เขาอยู่ในตอนนี้เลย ทั้งที่ชีวิตนั้นควรเป็นไปด้วยความเบิกบานอย่างต่อเนื่องและความตายคือห้วงเวลาแห่งความเบิกบานที่มากกว่าซะอีก มันคงจะยอดเยี่ยมหากทุกคนได้รู้ว่า มันจะมีเพียงแค่ความสงบสุขและการรอคอยอันเปี่ยมสุขเท่านั้นเช่นเดียวกับแม่ของผมเธอมีความสงบสุขมากตอนที่เธอตาย พระหนุ่มผู้ทำหน้าที่ดูแลเรื่องพิธีกรรมสุดท้ายของโบสถ์กล่าวไว้ว่าคุณแม่ของคุณช่วยปลอบโยนผม แม่ของผมท่านมีศรัทธาที่ไม่อาจสั่นคลอนว่าเธอกำลังเคลื่อนไปสู่อ้อมกอดของพระเจ้า เธอรู้ว่าชีวิตนั้นเป็นเรื่องของอะไร และเธอก็รู้ว่าความตายนั้นไม่มีจริง ชีวิตนั้นเกี่ยวข้องกับการให้ทุกสิ่งแก่คนที่รัก โดยไม่ลังเล ไม่ตั้งคำถาม โดยไม่จำกัด ความตายก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้ปิดตัวลง แต่มันคือการเปิดออกต่างหาก ผมจำได้ที่เธอพูดไว้ ในตอนที่แม่ตาย อย่าเศร้านะลูก จงเต้นรำบนหลุมศพของแม่ แม่รู้สึกว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างตลอดชีวิตของเธอ และข้างๆเธอก็เป็นที่ที่พระเจ้าจะอยู่เมื่อความตายมาเยือน แต่หากคนคนนั้นคิดว่าพวกเขามีชีวิตอยู่หรือจากไปโดยไร้ซึ่งพระเจ้าล่ะ มันจะเป็นชีวิตที่อ้างว้างและความตายที่น่าหวาดกลัวหรือเปล่า หากเป็นเช่นนั้นมันอาจจะดีกว่าเมื่อได้จากไปแบบปัจจุบันทันด่วน โดยไม่ต้องรู้ว่าตัวเองกำลังจะตายก็ได้ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับพ่อของผม เขาลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ในค่ำคืนหนึ่ง ก้าวไปหนึ่งก้าวแล้วล้มลงกับพื้น เมื่อทีมกู้ภัยมาถึงในเวลาไม่กี่นาที ทุกอย่างก็จบลงแล้ว และผมแน่ใจว่าพ่อคงไม่ได้คาดคิดว่านั่นจะเป็นห้วงเวลาสุดท้ายของเขาบนโลกใบนี้ แม่รู้ว่าเธอกำลังจะตาย และผมคิดว่าเธอยินยอมที่จะรับรู้ เพราะมันทำให้เธอรับมือได้อย่างสงบและเบิกบาน แต่พ่อของผมทำแบบนั้นไม่ได้ เขาก็เลยเลือกการจากไปแบบกระทันหันแทน มันไม่มีเวลาที่จะคิดว่า โอ้ พระเจ้าฉันกำลังจะตาย เช่นเดียวกัน ผมไม่คิดว่าจะมีแม้ชั่วขณะระหว่างการใช้ชีวิตตลอด 80 ปี ที่เขาจะเอ่ยว่า โอ้ พระเจ้า นี่ฉันกำลังมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง แม่รู้ว่าเธอได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว ทุกนาที เธอรู้เกี่ยวกับความมหัศจรรย์และเวทมนต์ในเรื่องทั้งหมดนี้ แต่พ่อนั้นไม่เลย พ่อผมเป็นคนที่น่าสนใจนะครับ ทว่าความคิดของเขาที่เกี่ยวกับพระเจ้า ชีวิต หรือความตายกลับขัดแย้งกันเอง มากกว่าหนึ่งครั้งที่เขาแบ่งปันความพิศวงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน รวมทั้งความไม่เชื่ออย่างสิ้นเชิง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังความตาย ผมยังจำบทสนทนาของเราเมื่อ2 ปีก่อนที่เขาจะตายในเรื่องที่เกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเรา มันไม่ใช่บทสนทนาที่ยาวนานอะไร ผมแค่ถามเขาว่าคิดยังไงกับเรื่องความหมายของชีวิต เขามองหน้าผมด้วยสีหน้าเกือบจะว่างเปล่าพร้อมเอ่ยว่า พ่อไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับมันเลย และเมื่อผมถามเขาว่าความเชื่อของเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากใครสักคนตายคืออะไร เขาตอบว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิ ผมกดดันเพื่อขอคำตอบที่ยาวกว่านี้สักหน่อย ความมืดมิดจุดจบแค่นั้นแหละลูกนอนหลับไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีก ผมตกใจตามมาด้วยความเงียบที่น่าอึดอัด แล้วผมก็รีบบอกเขาเหมือนเป็นการเติมคำในช่องว่างที่น่าเชื่อถือว่าพ่ออาจจะคิดผิด มันจะมีประสบการณ์สุดพิเศษรอคอยเราอยู่อีกด้านอย่างแน่นอน ผมอธิบายทุกสิ่งที่ตัวเองจินตนาการเอาไว้แล้วพ่อก็ตัดบทด้วยการโบกมือโบกไม้อย่างไร้ความอดทนว่าไร้สาระ เขาพึมพำและบทสนทนาก็ยุติลงแค่นั้น ผมประหลาดใจเพราะรู้จักพ่อคนที่แม้จะอายุราว80ปีแต่ก็ยังคงนั่งคุกเข่าและสวดอธิษฐานอยู่ทุกค่ำคืน ผมสงสัยหากเขาไม่เชื่อว่าชีวิตคือความศักดิ์สิทธิ์และความตายก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นแล้วเขาจะสวดอธิษฐานทำไม บางทีเขาอาจอธิษฐานว่าตัวเองคิดผิด บางทีเขาอาจกำลังหวังว่ามันจะเป็นจริงแม้จะไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ หนังสือเล่มนี้เกี่ยวข้องกับทุกคนที่คิดแบบเดียวกันกับพ่อสำหรับคนที่หวังว่ามันจะเป็นความจริงแม้ไม่เชื่อมั่นมากนัก มันยังเหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังความตาย และสำหรับคนที่มีหลักของความเข้าใจที่ไม่ลึกซึ้งในชีวิตและทำไมต้องเป็นแบบนั้น มันยังเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ตระหนักว่ามีสูตรสำเร็จบางประการที่ใช้งานได้จริงสำหรับผู้คนที่มึนงงสำหรับผู้ที่ไม่งงแต่ก็คิดว่ายังไม่รู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ สำหรับผู้ที่กำลังสงสัยว่าตัวเองคิดถูกหรือไม่และสำหรับใครก็ตามที่กำลังหวาดกลัวอยู่ หนังสือยังเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มใดๆข้างบนเลยแต่หวังที่จะให้ความช่วยเหลือผู้อื่นที่ยังไม่ตระหนักแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป เราจะเอ่ยคำใดแก่ผู้ที่กำลังจะตายดี เราจะช่วยปลอบโยนคนที่ยังอยู่ได้อย่างไร เราจะบอกตัวเองยังไงเมื่อเวลานั้นของเราเองมาถึง คำถามเหล่านี้ไม่ง่ายเห็นหรือยังว่าทำไมคุณถึงได้พาตัวเองมาอยู่ที่นี่ มันคือสิ่งอัศจรรย์ที่นำพาคุณให้มาเจอตัวอักษรเหล่านี้รู้ไหมอาจเป็นความอัศจรรย์เล็กๆแต่ความอัศจรรย์ก็คือความอัศจรรย์ผมเชื่อว่าวิญญาณของคุณได้นำพาคุณมาหาหนังสือเล่มนี้ด้วยแรงกระตุ้นเดียวกับที่พาพวกเราไปขั้นต่อไป สู่ความเข้าใจลำดับต่อไป และถึงที่สุดแล้วก็ไปถึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครเลยที่จำเป็นต้องเดินตามแรงกระตุ้นนี้ เราอาจเปลี่ยนเส้นทางได้ตลอดเวลา อาจไปทิศทางอื่น หรืออาจยืนอยู่แค่เฉยๆ ไม่ไปไหนเป็นเวลานาน เต็มไปด้วยความสับสน อย่างไรก็ตาม เราจะก้าวออกเดินอีกครั้ง และไปถึงจุดหมายได้ในที่สุด จุดหมายของเราล้วนเหมือนกัน เราทุกคนกำลังเดินทางกลับบ้าน และเราจะไม่พลาดที่จะไปถึงที่นั่นหรอก พระเป็นเจ้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น และ4ประโยคที่เพิ่งพูดไปก็คือบทสรุปจากบทนำในเรื่องนี้ จบบทนำต่อไปเราจะเข้าสู่บทที่1กันเลยนะครับ บทที่1ความทรงจำแรก ทุกคนกำลังทำทุกสิ่งเพื่อตัวเอง เมื่อเธอตระหนักได้ว่าเรื่องนี้คือความจริง ไม่เว้นกระทั่งความตาย เธอจะไม่กลัวตายอีกต่อไป มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่หรือตายลงโดยปราศจากพระเจ้า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะคิดเช่นนั้น หากเธอคิดว่าเธออยู่หรือตายโดยปราศจากพระเจ้า เธอก็จะได้รับประสบการณ์เช่นที่ว่า เธอจะมีประสบการณ์เช่นนั้น ตราบเท่าที่เธอปรารถนา เธออาจจบประสบการณ์นี้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เธอเลือก ผมเชื่อว่าถ้อยคำเหล่านี้คือคำศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งตรงมาจากพระเจ้า คำเหล่านี้ล่องลอยอยู่ในตัวผมตลอด5ปีหลัง ผมเห็นแล้วว่ามันคือการเชื้อเชิญของผม การเชื้อเชิญจากพระเจ้าเพื่อนำไปสู่การสนทนาในมุมที่กว้างขึ้นกว่าเดิม เธอพูดถูกแล้ว ฉันอยากแน่ใจว่าเราจะมีการสนทนาที่กว้างกว่าเดิม ดังนั้นฉันจึงส่งถ้อยคำเหล่านั้นเข้าสู่จิตใจของเธอทุกเมื่อที่เธอขบคิดในเรื่องของชีวิตและความตายอย่างจริงจัง ไม่เว้นเลยแม้จะเพียงแค่ชั่วครู่ นี่เป็นการสนทนาที่เธอลังเลที่จะเข้าร่วมจนเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ครับผมทราบไม่ใช่ว่าผมกลัวที่จะพูดถึงชีวิตในเชิงลึก หรือพูดถึงความตายหรอกนะครับ ก็แค่มันเป็นหัวข้อที่ซับซ้อน และผมอยากแน่ใจว่าได้เตรียมตัวไว้พร้อมสำหรับการสนทนาในเรื่องที่ใหญ่ขนาดนี้ ผมเดาว่าอยากให้พร้อมทั้งในแง่ทางจิตวิทยาและจิตวิญญาณนะครับ แล้วตอนนี้รู้สึกพร้อมหรือยัง หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ผมรู้ว่าไม่อาจเลื่อนมันไปได้ตลอดกาลหรอกครับ แม้จะพยายาม แต่ท่านก็คงจะส่งคำเหล่านี้มาเรื่อยๆอยู่ดี ใช่แล้ว ฉันจะทำแบบนั้นแน่นอน เพราะถ้อยคำเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ฉันอยากให้เธอได้ยิน ถึงแม้เธอจะไม่เข้าร่วมสนทนาส่วนที่เหลือเลยก็ได้ โอเคครับ ผมได้ยิน ฉันอยากให้เธอได้ยินซ้ำอีกครั้ง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่หรือตายลงโดยปราศจากพระเจ้า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะคิดเช่นนั้น หากเธอคิดว่าเธออยู่หรือตายโดยปราศจากพระเจ้า เธอจะได้รับประสบการณ์เช่นที่ว่า เธอจะมีประสบการณ์เช่นนั้น ตราบเท่าที่เธอปรารถนา เธออาจจบประสบการณ์นี้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เธอเลือก คำเหล่านี้ส่งให้ใครก็ตามที่กลัวการมีชีวิตหรือความตายอย่างครบถ้วนแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็สามารถจบบทสนทนาตรงนี้ได้เลยสิครับ ได้สิ ว่าแต่เธออยากรู้เรื่องเหล่านี้ให้ลึกซึ้งระดับไหนล่ะ หรือเธอจะเลือกสนทนาต่อก็ได้ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังอีกสัก100คำก็ได้ เป็น100คำเพื่อเป็นสูตรสำเร็จต่อสรรพชีวิต ผมว่าท่านล้อเล่นแน่ๆ ก็ตั้งใจแบบนั้น และมันก็ได้ผลด้วย ผมไม่ได้ตั้งใจจะตัดจบหรอกครับ ที่สุดแล้วผมก็มาสนทนากับพระเจ้าอีกรอบจนได้ ใช่ แต่ก็มีหลายเรื่องที่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนนะ ใครจะเชื่อล่ะครับ ไม่เป็นไร เธอไม่ได้สนทนาเพื่อใครอื่นสักหน่อย เธอสนทนาเพื่อตัวเองเพียงแค่คนเดียว ผมต้องคอยย้ำเตือนตัวเองแบบนั้นล่ะครับ บ่อยครั้งที่คนเรามองตัวเองว่ากำลังทำบางอย่างเพื่อผู้อื่น ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขากำลังทำเพื่อตัวเอง ทุกคนทำทุกอย่างเพื่อตัวเอง เมื่อเธอตระหนักในเรื่องนี้ เธอก็จะก้าวหน้าขึ้น และเมื่อเธอเข้าใจความตายได้ถูกต้อง เธอจะไม่กลัวความตายอีกต่อไป เมื่อเธอไม่กลัวความตาย เธอก็จะไม่กลัวการมีชีวิต เธอจะใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ ไปจนถึงห้วงสุดท้ายของชีวิต เดี๋ยวครับ นี่ท่านกำลังบอกว่า ผมทำเรื่องทั้งหมดนี้เพื่อตัวเองงั้นเหรอครับ แน่นอนสิ งั้นเธอจะทำไปเพื่อใครกันล่ะ เอาละครับ เนื้อหาสำหรับบทที่ 1 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ กลับมาติดตามคลิปต่อไปซึ่งเป็นบทที่ 2 นะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกลับมารับชมเนื้อหาใหม่ๆได้ทุกวัน แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ